ครับขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับขณะนี้เราได้ถึง สำนักสงฆ์แล้วนะครับ
ครับ
สามารถลงได้ตรงนี้เลยนะครับ รถเข้าไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
ครับผมครับขอทุกท่านลงนะเรียงกระดานหน้าหนึ่งครับ
ครับเรารับกระเป๋าด้านท้ายรถเหมือนเดิมนะครับ
กระเป๋าครับ ไปถึงก็ไหว้หลวงพ่อแล้วก็โกนหัวหมดทุกคนบวช <laughs> ครับเชิญครับนะครับที่ครับ
แล้วเอาเฉพาะกระเป๋าไปแต่ว่าสัมภาระที่ซื้อมาเนี่ยไว้ที่รถได้ไหม
ไว้บนรถครับสัมภาระที่ซื้อมานะไว้บนรถนะครับเอาเฉพาะกระเป๋าไปครับ ถ้าท่านเอาสัมภาระลงไปครับพระนึกว่าเอาไปถวายวัด <laughs>
กระเป๋าตังค์ไม่ต้องลงไปเนาะ
ไม่ต้องเอาลงครับ เอากระเป๋าไว้อย่างเดียวครับ เอากระเป๋าไปฮะ ขากลับก็เอาพระกลับบ้านด้วย ครับเชิญครับเชิญครับ ขออภัยนะครับรถลงไม่ได้นะครับถ้าลงไปรถเราต้องจมแน่ๆนะครับแล้วเราก็เข็นกันครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะ อนุโมทนาสาธุนะครับ ใครมีที่นอนก็เอาที่นอนไปครับ ตอนเช้าอย่าเอาหมอนวัดกลับคืนมานะ
อันนี้แช่ไว้ก่อนเนาะ
นะ ครับเชิญครับเชิญครับ อันไหนที่ไม่ใช้เราก็เก็บนะขยะนะครับเอามาทิ้ง
เหงื่อแตกซะ ใจเย็นๆ
โอ้ยพี่ พุงเปิดใหญ่ใหญ่
นี่ จะให้หันหลังเข้าหรือจะให้หน้าหันหน้าเข้า
หันหน้าเข้าผม หันหน้าออกก็จะลำบากนะพี่นะ เดี๋ยวเกิดมันไปโดนสัมภาระอะไรเข้า <laughs>
ให้ข้างบนเขาลงนี่ก่อน
ใจเย็นครับใจเย็น ให้กระบวนลงมาก่อนฮะ
ได้เหือได้ใครดีเนาะ คนที่นั่งอะไขมันเต็ม
ลดไขมันฮะ
คนที่นั่งไขมันเต็ม
บางคนไม่มีผัวฮะแต่ลำตัวสะสมไขมันฮะ
แน่นอน
ผมพูดแรงไหมป่ะ น้อง
เสียหายเลยว่ะ
เสียหายเลยนะ เปล่าจ้า อันนี้เป็นมุกเป็นมุก ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ต้องช่วยเจ๊กินหน่อย
เอาช่วยเจ๊กินหน่อย
หน่อยเดียว ช่วยไม่ไหวนี่ ขอช่วยกินหน่อย
ตรงนี้ยังไม่หมด